สวัสดีครับ วันนี้ผมจะบอกวิธีการทำวิดีโอรีวิวนะคะ ของกินแบบนี้ วันนี้ลองน้ำพริกสูตรนี้ครับ หอมมาก รสชาติกำลังดี ทานกับข้าวสวยคืออร่อยเลยครับ นี้ลองน้ำพริกแคบหมูตัวนี้ครับ หอมมาก กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยเลยครับ
เข้า Google Chrome ก่อนเลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Gemini แล้วกดค้นหา จะเจอเว็บ Gemini ให้คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาในแชทแล้ว ให้กดที่ไอคอนรูปบวกมุมล่างซ้าย จากนั้นคลิกอัปโหลดไฟล์ แล้วเลือกรูปภาพที่คุณจะทำวิดีโอ เสร็จแล้วให้นำข้อความคำสั่ง prompt ด้านล่างนี้ ไปวางในช่อข้อความ ใครอยากได้ prompt เราแจกไว้ที่บ้านแดงนะ จากนั้นคลิกตั้งค่าแล้วเลือกคำว่าสร้างวิดีโอ แล้วกดส่งข้อความได้เลย รอ AI สักครู่ เมื่อ AI สร้างเสร็จแล้ว คลิกที่วิดีโอจะมีไอคอนดาวน์โหลดขึ้นมา กดโหลดได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็จะได้วิดีโอรีวิวของกินแบบมืออาชีพ เอาไว้ปักตะกร้าได้แล้ว
หอมมาก รสชาติกำลังดี ทานกับข้าวสวยคืออร่อยเลยครับ